แล้วก็ ตอนวันนี้เป็นวันที่มีองค์พญานาคมา ส่วนองค์พระเนี่ยก็มาพร้อมกันแต่ว่าองค์พระก็เราก็จะประดิษฐานอีกที่หนึ่ง ก็คือจะไว้ที่พระเจดีย์ก่อน แต่ตอนนี้ก็ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นอุโบสถเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกก็จะเป็นพระประธานของที่ที่อุโบสถแห่งนี้ เราก็ได้ทำที่เป็นแท่นประทับ ที่ประดิษฐานเนี่ยไว้ทางเอาไว้ทางด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแท่นประทับก่อน อ่ะ เนี่ยแท่นประทับเนี่ยก็ ทำใช้โครงเหล็กทำ แล้วก็หล่อปูนเพื่อที่ว่าจะได้กระจายน้ำหนัก เพราะเพราะองค์พระเนี่ยหนักพอสมควร นะหนักรวมๆทั้งหมดเนี่ยน่าจะเกินสองตัน เกินสองตันรวมทั้งแท่นรวมทั้งฐานที่ประทับเนี่ยน่าจะเกินสองตัน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ตรงนี้ก็มีมีคานที่ทำรองรับน้ำหนักไว้อย่างดีแล้วก็ เป็นตำแหน่งที่ตรงเสา ซึ่งก็ได้เสริมเสริมเสาเพื่อจะรับกำลังเรียบร้อย เพราะฉะนั้น องค์พระที่จะประดิษฐานที่นี้ก็ อยู่อีกนะ อยู่อีกนะ ซึ่งต่อไปเวลาพระสงฆ์ ได้มาใช้สอยมาทำสังฆกรรมท่านก็จะได้มาทำที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ พระพุทธนะ ตอนที่พระเจ้าประทับที่สามมุจลิน ตอนในสัปดาห์ที่หก พญามุจลินนาคราชขึ้นมาอุปถากดูแลพระเจ้า เพราะเห็นว่าตอนนั้นฝนตก เห็นว่าตอนนั้นฝน พอฝนตกเนี่ยพญานาคจึงได้โอกาสที่ขึ้นจากสระมุจลิน ขึ้นมาอุปถากดูแลพระเจ้าก็เนรมิตโลหะปราสาท และประดับด้วยรัตนะทั้งหลายเนี่ยปกคลุมพระสรีระของพระเจ้า ส่วนตนเองก็ขนดเป็นวงล้อมรอบพระสรีระของพระเจ้าล้อมรอบปราสาทไว้ แผ่พังพานปกคลุม ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกับพระพุทธรูปปางนาคปก ซึ่ง ซึ่งคนไทยเราฉลาด นะหรือว่า ประติมากรที่ชาญฉลาดเนี่ย ก็เลยปั้นปางนาคปรก ออกมาเป็นลักษณะที่ ขนดวง ของพญานาคเนี่ยเป็นที่ประทับของพุทธเจ้า นะ แล้วก็แผ่พังพานเนี่ยปกคลุมพระเศียรพุทธเจ้า นะแต่ว่ายังมีติ่งก็คือว่ามีดอกบัว ทำเป็นฐาน ดอกบัวที่ทำเป็นฐานนั่นแหละเป็นเป็นสัญลักษณ์ของโลหะปราสาท เป็นสัญลักษณ์ของปราสาทที่ ประดับด้วยรัตนะ เพราะการจะสร้างพระพุทธรูป ที่มีปราสาทที่ประทับที่ประดับด้วยรัตนะเนี่ย แล้วพญานาคปกคลุมอีกชั้นหนึ่งเนี่ยขนาดของพระพุทธรูปจะใหญ่มาก หรือถ้าไม่ใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ใหญ่เนี่ยองค์ของพระพุทธเจ้าจะเล็กมาก เพราะฉะนั้นในช่างที่ชาญฉลาดก็เลยปั้นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เลยเป็นพุทธรูปปางนาคปกที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ก็ได้หล่อเสร็จเรียบร้อยนะ หล่อองค์พญานาคแล้วตอนองค์พระเนี่ยเรามาหล่อที่ภาวนารามที่ธรรมสมทบ หล่อที่พระเจดีย์ตอนนั้นได้มาจัดงานหล่อ แล้วก็ พญานาคเนี่ยไปหล่อที่โรงหล่อ แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนพญานาคต่างๆ ที่ตอนนี้หล่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ทำสีทำอะไรตกแต่งจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถนน เดี๋ยวแป๊บ
เอาอะไรเอาไม้
ให้ใจ
ไม่ให้อาจารย์
เริ่มยัง
หนึ่งสองสามสาม ไม่ สวดแล้วเสียงเสียงเข้าอะไร เดี๋ยวค่อยค่อยไปเตรียมตัวนู้น คืออะไรนะ
ปริโต นะเมตังสเมตาภทันตา อาวิกิตจิตตาปริตังภทันตุ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุณะคหะเน หวัตุวิเคเต อุมาจายันตุเท มุนิวะรวจนังสาทโวเมนันตุ ธรรมัสสวนกาโรอายัมพทันตา ธรรมัสสวนกาโรอายัมพทันตา ธรรมัสสวนกาโร อายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต สั
สัมมาสัมพุท
มมา สัมพุ ท
ธั
ธั
สสะนะโม
สสะนะโม ตัส
ตัสสะภะคะวะโต
สะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุท
สัมมา สัมพุท
ธั
ธัสสะนะโม
สสะนะโม
ตัส
ตัสสะภะคะวะโต
สะภะคะวะโต อะ
อะระหะโต
ระหะโต
สัมมาสัมพุท
สัมมา สัมพุท
ธัส
ธัส
ค
คัจจา
จฉา
มิธัมมัง
มิธัมมังสรณังคัจฉา
สารนังคัจจามิสังฆังสารนังค
มิสังฆังสรณัง คัจฉา
จจา
มิทุติยัมปิพุทธัง
มิทุติย เมพุทธังสารนังคัจจา
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสัง
มิทุติย เมธัมมัง สารนังคัจจา มิทุติย เมสังฆังสารนัง
ส รณังคัจฉา
คัจจา
มิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเท อัตเวสัญจตวะตสัญจะสหัสสเก ปัญจสัตตสหัสสานินามามิเสลสะ อาหังเตสังธัมมันจะสังกัญจะ ทะเลนานามามิหังนามการานุภาเว หันตวาสาเปอุปัตตเว อเนกา อันตรายาภิวินาศสันตุอาเสสันโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิลสะอาหังเตสังธัมมันจะสังขันจะ ทะเลนานามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเปอุปัตตเว อเนกาอันตรายาภิวินาศสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนะวุตตะ สเตอัตตจตาเรสสหัสเกเวสติสัตตสหัสสานินามามิสิลสา เตอาสังธัมมันจะสังขันจะ ทะเรอนันมามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเส สาโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสระเทติโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนาตยสสาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตาสวะโตตยาสปินะโมการาบะบะเวนะวิกาจันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเสนวิเทมิโหมิเตจวา
เอวเม สุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสาราเมอัตโภอัญญตราเทวตาอภิกันตายราติยาอภิกันตวันนาเกวลกาปังเจตวนังโอภาเสตวายนะภควาเตอนุปสังกมิอุปสังกมิตวะภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทาสิเอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังกาตายาจปา เส มหูเทวามนุสสาจมังครานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังโรหิมังคารมุตตมังเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนิยานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเมจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปฏินิจเอตัมมังคารมุตตมัง ปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมัง อานันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารเตวิรเตปาปามาชปานาจะสัญญโมหะปมาโนจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโหจะนิวาโนจะสันตุเตจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันเตจะโส จาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากัจจาเอตัมมังคารมุตตมันตโมจะพัมมจริยันจาริยสัจจานทัสนังเนพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิเจตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเข
มังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกาตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสติงอาจารติตันเตสังมังคลมุตตมังเต
อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา
สัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโนอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา นิ
ทานะปารามิ
สัมปันโนทานะอุปปารามิสัมปันโนทานะปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีล ปารามิสัมปันโนศีล อุปปารามิสัมปันโนศีลปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมมะปารามิสัมปันโน
เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
วิริยะ
ปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมี
สัมปัน
โนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนสัจจาอุปปารมีสัมปันโนสัจ